เออ ชิวโอ้โห จามเสียงดังขนาดนี้ นึกว่าใครแอบนินทา ใครที่ชอบจามเสียงดัง ฟังทางนี้ วันนี้ได้หนังสือมีเรื่องเมาส์มอยเกี่ยวกับการจามมาให้ได้หนังสือกัน บอกเลยว่าห้ามเลื่อนผ่าน เพราะเรื่องนี้มีอะไรมากกว่าแค่ขี้มูกกระเด็น คำถามหลัก ถ้าคุณอยากได้หนังสือเรื่องการจามแบบจัดเต็ม คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมบางคนจามทีเดียวก็หยุด แต่บางคนต้องจามเป็นชุดๆ หรือทำไมเวลาเจอแดดจ้าๆ แล้วต้องจาม เนื้อหาหลัก เอาละมาได้หนังสือกัน การจามเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นกลไกป้องกันตัวสุดเจ๋งของร่างกายเราเลยนะ จินตนาการว่ามีผู้ร้ายบุกรุกเข้ามาในจมูกของเรา ร่างกายก็จะสั่งให้เราจาม เพื่อขับไล่ผู้ร้ายเหล่านั้นออกไป เปรียบเสมือนเป็นการรีเซ็ตระบบทางเดินหายใจส่วนบนของเรานั่นเอง แล้วทำไมบางคนจามทีเดียวจบ บางคนต้องจามเป็นชุด อันนี้เป็นเรื่องของปริมาณผู้ร้ายที่บุกรุกเข้ามา ถ้าน้อยจามทีเดียวก็เคลียร์ แต่ถ้าเยอะก็ต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ จามรัวๆกันไปเลย ทีนี้มาถึงเรื่องจามเมื่อเจอแดด อันนี้เขาเรียกว่า Photic Sneeze Reflex หรืออาการจามจากแสง นักวิทยาศาสตร์เขาว่ากันว่ามันเป็นความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ของระบบประสาท เหมือนสายไฟในสมองมันช็อตกันนิดหน่อย เวลาเจอแสงจ้าๆ ก็เลยสั่งให้จามซะงั้น ว่ากันว่าอาการนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมด้วยนะ ใครที่จามเวลาเจอแดด ลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูสิ อาจจะได้หนังสือเพิ่มเติม รู้หรือไม่ สถิติบอกว่าความเร็วลมของการจามสามารถพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่ารถแข่งฟอร์มูล่าวันอีกนะ แถมละอองจากการจามยังสามารถกระจายไปได้ไกลถึง สองถึงสาม เมตร นี่แหละคือเหตุผลว่าเวลาจามต้องเอามือปิดปาก ไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทแต่เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการจาม ได้หนังสือกันเต็มอิ่มเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณอยากได้หนังสือเรื่องสนุกๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่า ตอนจามคุณเสียงดังแค่ไหน แล้ว อี พี หน้าได้หนังสือจะพาไปได้หนังสือเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลย ใบ้ให้ว่าเกี่ยวกับความฝัน แล้วเจอกันครับ